สำหรับมือใหม่หัดปลูกลงทุนอะไรได้ทุนคืนเร็ว ไปดูกัน
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาแนะนำเนาะจ้ะเนาะ มาแนะนำสำหรับมือใหม่เนาะค่ะเนาะ มือใหม่ที่ท่านใดที่ต้องการจะลงทุนเกี่ยวกับบอนเนาะค่ะเนาะ เบื้องต้นเฮาบ่ต้องไปซื้อบอนแพงปานใดดอกจ้ะ อันนี้ก็ยังเป็นหลักร้อยอยู่นะคะเนาะ สำหรับเลมอนไลม์ ก็นี่ก็อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่สำหรับมือใหม่ที่คิดจะลงทุนเนาะค่ะเนาะ แบบว่าลงทุนน้อยจ้ะ แต่ว่าภายใน 2 เดือนนี่ คืนทุนแน่นอนค่ะ 2-3 เดือนคืนทุนแน่นอนเนาะจ้ะเนาะ ลงทุนหลักร้อยจ้ะ ได้กำไรหลักพัน ลงทุนหลักพันได้กำไรหลักหมื่นแน่นอนจ้ะ ภายใน 3 เดือนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะต้องแนะนำเนาะค่ะเนาะ คือเลมอนไลม์เนาะค่ะเนาะ เลมอนไลม์ อันนี้ก็บุญนภาก็ไปซื้อมาคือกันจ้ะ เมื่อวานเฮาก็ไปสอยมาเมื่อวานนี่เองจ้ะ ที่สวนก็มีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าไปเห็นราคาเพิ่นโอเคก็เลยสอยน้องเพิ่นมาเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยติดไม้ติดมือมานำ นี่แหละค่ะ คนที่เล่นสายบอน สายบอนจะเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ คือซื้อบ่ซื้อก็ต้องให้ได้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้องให้ได้ไปร้านเพิ่นก่อน ให้ย่างก็ได้ แต่ว่าถ้าไปเห็นแล้วก็อดใจบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะ ต้องมีการติดไม้ติดมือมานำจักต้นสองต้นเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือกันค่ะ ตัดสดจ้ะ คอตกตอเซาะแต่แซะเนาะจ้ะเนาะ กะคือสำหรับต้นใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ต้นใหญ่นี่กะอ้ายเพิ่นขายให้สำหรับลูกค้าประจำเนาะค่ะเนาะ กันเองกะเพิ่นก็ให้มา 1,300 เนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับต้นน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้นละ 300 เฉลี่ยก็ต้นละ 300 เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน 300 ได้ประมาณใด นี่ค่ะ เพิ่นก็เฉลี่ยค่ะ จริงๆมันก็บ่ได้หรอกค่ะ ต้นใหญ่นะ เพิ่นก็บ่ได้ให้ 300 หรอก แต่ว่าก็เฉลี่ยใส่กัน สามต้นนั่นคือ 900 เห็นบ่คะ นี่ เนี่ย เบิ่งคืบเด้อจ้ะ บ่พอคืบเด้อค่ะ อันนี้คือเลมอนเด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ บ่พอคืบจ้ะ เบิ่งอันมือบุญนภาเด้อจ้ะ นี่ค่ะ นี่คือ 300 นะจ๊ะทุกคน แต่ไม่ต้องตกใจเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮาลงทุนแค่ 300 จังซี่อะ 2 เดือน เฮาได้คืนทุนมากกว่า 300 ค่ะ เพราะว่าต้นหนึ่งก็ต้นละพันแล้วเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้วันที่เท่าใดก็ มื้อนี้วันที่เท่าใด วันที่ 17 เนาะจ้ะเนาะ 17 เดือน 9 64 เนาะจ้ะเนาะ 9 กันยา กะนี่ค่ะ อันนี้หลักร้อยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับบอนหลักร้อย เลมอนไลม์หลักร้อย อันนี้ใบนี้เฮาก็สิตัดออกเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องเสียดายเด้อจ้ะ บ่ต้องตกใจว่าเพิ่นสิตายบ่เนาะจ้ะเนาะ กะไผสิคิดลงทุนก็รีบตัดสินใจเนาะค่ะ เดี๋ยวกะเบิ่งคลิปนี้แล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาติดตามไปนำกันว่า สำหรับบุญนภาปลูกมื้อนี้ วันที่ 17 กันยา 64 เนาะค่ะเนาะ อีก 3 เดือนมาเจอกัน ว่าบุญนภาสิได้กำไรหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไม้ตีซะว่าสี่ต้นเนาะค่ะเนาะ สี่ต้นลงทุนประมาณ 2,000 นิดๆเองค่ะ บ่พอ 3,000 เลย กำไรมันสิได้ประมาณใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาติดตาม มื้อนี้เฮาก็สิมาปลูกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวบุญนภาก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ว่าสำหรับอ่างบัวตัวนี้เนาะค่ะเนาะ อ่างเก่าเนาะค่ะ ปูนซีเมนต์แต่กี้กับบุญนภาก็เลี้ยงปลา บัดนี้ต้นไม้มาแรงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพื้นที่เฮามีจำกัดจ้ะ เฮาก็เลยใช้ประโยชน์ตรงนี้ ก็เลยเอาปลาไปปล่อยจ้ะ ก็เลยเอาบอนมาลงเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาติดตามไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าบุญนภาสิปลูกมื้อนี้อีก 2 เดือนหรือว่า 3 เดือนนี่เฮาสิได้กำไรหลายปานใดเนาะจ้ะ สำหรับต้นน้อยสามต้นเนาะค่ะเนาะ 900 สำหรับต้นใหญ่นี่ 1,300 เนาะจ้ะเนาะ กะตีซะว่า 2,000 นิดๆจ้ะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปปลูกกันจ้า
ดินนี่ก็เป็นดินเก่าเนาะจ้ะเนาะ ดินเก่าก็ขุดเอาแถวๆข้างบ้านนำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าข้างบ้านนี่ก็จะเป็นป่าจ้ะ เป็นป่าเป็นหยัง เฮาก็เอาใบไม้ใบหยังมาลงๆๆเนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่ไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะเนาะ ปลูกต้นไม้ตามใจฉัน อันนี้ก็บ่ต้องตกใจเด้อค่ะว่าใบเพิ่นอ่อนตอซ้อแต๊แซะ คอตกตอซ้อแต๊แซะจั่งซี้อะ บ่ต้องเสียดายจ้ะ ตัดถิ่มเลย การบุญนภานี่ก็สิตัดถิ่มจ้ะ <coughs> เวลาเฮาตัดเฮาก็ต้องเบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะว่าข้อท้องเพิ่นน่ะอยู่หม่องใดเนาะจ้ะเนาะ ให้ตัดขึ้นมาสูงๆจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ตัดขึ้นมาเพื่อว่ายอดเพิ่นสิออกหม่องหั้นเนาะจ้ะเนาะ ประมาณกะเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ กะขึ้นมาเบิ่ง อย่าตัดจำโคนคักหลายจ้ะ กะขึ้นมาเบิ่งว่า เพราะว่ายอดเพิ่นสิแทงขึ้นมาหม่องประมาณกลางๆอะเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็กะบ่ถืก เว้าบ่ถืกคือกัน <laughs> กะเอาจ้ะ กะเอาเนาะ ว่ายอดเพิ่นสิขึ้นมาหม่องใดจ้ะ สำหรับต้นใหญ่นี่เฮาสิบ่ตัดเนาะจ้ะเนาะ สิบ่ตัดจ้ะ เพราะว่าต้นใหญ่นี่สงสัยแบบว่าเพิ่นชำไว้เหิงแล้ว แต่ว่าต้นน้อยนี่เฮาตัดสดเนาะจ้ะ เมื่อวานนี่จ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาเสียมขุดๆหม่องกลางจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ให้มันเป็นหม่องๆลงไปนั่นนะจ้ะ ให้มันเป็นแบบว่าเป็นหลุมๆลงไปจักหน่อย อันนี้เฮาปลูกแล้วก็สิเอาน้ำใส่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ สิเอาน้ำใส่แบบพออุจุอุจุนะจ้ะ ก็สิเอาน้ำใส่ เพื่อว่าสำหรับกระถางนี่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับหม่องนี่สามต้นนี่จ้ะ
ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็บุญนภาก็ได้ตัดออกเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องเสียดายเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ต้นนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> 300 เห็นแต่ยอดชี้พะวอเนาะค่ะเนาะ <laughs> ประมาณเท่าใดใน 4 เซนได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาติดตามไปนำกันเด้อจ้ะ ว่าลงทุนซ้ำ 2,000 กว่าบาทนี่สิได้จั่งใด แต่ว่าก็มั่นใจจ้ะ มั่นใจว่าบ่เกิน 2 เดือนคืนทุนแน่นอนจ้ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ อันนี้บุญนภาก็ได้ตัดออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็เหลือต้นนั้น ต้นนั้นเพิ่นนั่นแบบว่าลักษณะว่าเฮาซื้อแบบต้นใหญ่โลดนะจ้ะเนาะ เพิ่นมีแค่นี้จ้ะ เฮาก็เลยเหมามาเบิด ก็คือว่าอาจจะเป็นแบบว่า อีกบ่เหิงอาจจะออกหน่อเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเอาลงตรงกลางนี่เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เฮาก็สิเอาต้นน้อยๆนี่ไว้อ้อม ไว้อ้อมอันสามข้างเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บ่อปูนนี่ก็ คือบอกนะจ๊ะเนาะ ของเก่า ของเก่าเป็นบ่อปลาหางนกยูงนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวบุญนภาปลูกกันเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเฮามาติดตามไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ โอเค เสร็จแล้วทุกคน เฮาก็ได้ปลูกแล้วแล้วนะจ๊ะเนาะ โอ้ย แดดฮ้อนจ้ะมื้อนี้ แดดฮ้อน แดดร้อนหลาย แดดร้อนหลาย สำหรับมือใหม่เด้อจ้ะเด้อ ให้ฟ้าวเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ ฟ้าวตัดสินใจเด้อจ้ะเด้อ เงินหลักพันหลักร้อย หลักร้อยหลักพันเนาะจ้ะเนาะ เอาฝากแบงก์ไว้ก็บ่มีประโยชน์อิหยังจ้ะ ดอกเบี้ยปีละบ่กี่สลึงจ้ะ ก็ถือว่าสำหรับการปลูกบอนเนาะค่ะเนาะ 3,000 นี่ก็ลงทุนได้จ้ะ ไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะ เฮาบ่ต้องก้าวกระโดด เฮาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับผู้สูงอายุ สว อย่างบุญนภาเนาะจ้ะเนาะ ต้องฟ้าวเฮ็ดจ้ะ ต้องฟ้าวเฮ็ด ต้องรีบตัดสินใจค่ะ เงินหลักร้อยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมือใหม่หัดปลูกเนาะค่ะเนาะ 3 เดือนคืนทุนแน่นอน ใครกลัวเฮาไปเล่นหวยรวยเบอร์เนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ได้ลงทุนลงแรง เฮาก็คือสิบ่ได้เงินดอกจ้ะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดได้เงินเดือนมาก็ออมจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ซื้อต้นไม้มาปลูกเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังบุญนภาคือแนะนำปลูกบอนเนาะค่ะ บอนเนี่ยคือว่าเวลาเขาออกหน่อแล้วเขาสิออกเป็นสิบๆ จ้ะ ถ้าสมมุติว่า อ้าว บอนต้นละหลักพันเนาะจ้ะเนาะ บอนต้นละ 1,000 ออกมาห้าหน่อ เฮาก็ขายหน่อละพันคือกันค่ะ ส่ำเฮาซื้อมา แน่นอนค่ะ อีก 2 เดือนมันบ่แม่นหน่อละพันแน่นอนจ้ะ มันก็ต้องเป็น 1,400 1,500 หรือว่า 2,000 เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเฮาตีราคาทุนเดิมเนาะจ้ะเนาะ ทุนเก่าเฮา ขายหน่อเดียวเฮาก็ได้ทุนคืนแล้วจ้ะ ที่เหลือคือกำไรเนาะจ้ะเนาะ เอาง่ายๆแค่นี้แหละจ้ะ สำหรับมือใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ นี่ค่ะ บุญนภาปลูก เห็นไหมคะ เนี่ยยอดแค่พอวอพอวอเนาะจ้ะเนาะ นี่คือ 300 จ้ะ ต้นน้อยๆนี่ ต้นนั่นก็คือ 300 เนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าไปซื้อมา แบบว่าเพิ่นส่งมาให้ มันเหี่ยวมันหยังก็บ่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าบอนนี่เพิ่นสิมีหัวเนาะค่ะเนาะ มีหัวมีไหลเนาะค่ะเนาะ มีฮากเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องตกใจค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ต้นนั้น บุญนภาก็ตัดยอดออกเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องเสียดายจ้ะ ถ้ามันเหี่ยวมันหยัง เฮาให้เพิ่นขึ้นใหม่เนาะจ้ะเนาะ ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาติดตามว่า อีกจัก 4-5 มื้อเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวบุญนภาลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ ว่าจั่งใด ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้บอนอยากได้หยังกะทักทายมาเด้อจ้ะเด้อ เพื่อว่าเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ อันนี้กะบุญนภากะแนะนำ เพื่อว่าผู้ใดว่างงานหรือว่าอันใดอยากเฮ็ดอยากลงทุนอิหยังซี้เนาะ บุญนภากะมือใหม่คือกัน แต่ว่าก็เฮ็ดมาแล้วก็ได้ผลเนาะจ้ะเนาะ คืนทุนก็คือว่าโอเคจ้ะ ได้ผลก็อยากแนะนำต่อเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมจนจบจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ติชมได้เด้อจ้ะเด้อ มีหยังแนะนำบุญนภาก็แนะนำมาได้เลยใต้คอมเมนต์จ้ะเนาะ บุญนภาก็น้อมรับจ้ะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็สะดุดแหน่อิหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ ปลูกต้นไม้ก็ปลูกต้นไม้ตามใจฉันจ้ะ บ่ได้มีวิธี บ่ได้มีหลักการอิหยังจ้ะเนาะ โอเค ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า